ธง2 defense
ไปมาขึ้นฮอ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 
เออขึ้นฮอแล้ว
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
หมดแล้วนะ
ยัง
หอมีคนหอมีอีก2คน ร
กำลังวิ่งมากำลังวิ่งมา
แถบตรง E4 อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ยัวเยียไปหมด
เราไม่อยู่
เยอะไปหน่อย
เราไม่อยู่จริง
มีไม้วิ่งไม้คนสองคน
เร็วมนุม เร็ว
เร็วหน่อยครับเร็วหน่อยครับ
3 วินาที
3 วิ
โอ้โห3 วิ ใจจะขาดแล้วคนวิ่งมาใจจะขาดแล้ว คนวิ่งมาใจจะขาดแล้ว
ไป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 
ticket เนี่ยเกิน20ลำเนี้ย
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
ยิงก็ไม่ตายบอกเลย เดี๋ยวผม
ไม่ใช่อยากขับฝึกฮอไว้เฮียคนไม่ขับเก่งอยากขับเป็นบ้าง
ไปขับในซิม
เชื่อเลยนักบิน
ขับยากพี่มันไปข้างหน้าไงวะ
ลองใช่ไหมน้องบินน้องบิน
มันให้ฮอไปข้างหน้าไงวะพี่
ทุกคนรอลงนะรอลงนะลงนะ ลองต้นไม้ลองต้นไม้ครับ เอ้ลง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 
ไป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  ยีไปตอนกูอยู่ไหนยิงสะบัดมานี่
sorry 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 นึกว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป
อะไรอะอะไรอะ
ซัดหัวเพื่อนนะดิ
โอ้ทำไมทำอย่างนั้นแล้ว
มันอยู่ตรงนี้พอดีไงมันดักตรงนี้พอดีไงเราไม่เห็นเพื่อนมาตรงนี้ไง ใช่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  sorry sorry
บุกชิดธงเลยทุกคนบุกชิดธงเลย เดี๋ยวผมวางเลลี่ให้เดี๋ยวผมวางเลลี่ให้
ตอนนี้ทุกคนมาตามมาถึงนี่มาตามมาถึงมานี่มา นี่พี่ชายปืนคกกูมานี่ละ
มาผมปืนเปิดให้เลย
โดดเหมือนวอซีโดดเหมือนเดซี อัดเข้าไปอัดเข้าไป
ธงเลยแต่วะ
ธงอยู่ทางขวาแล้วพี่
ไปหนึ่งใต้หนึ่งใต้หนึ่งข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยโอ้ข้างหน้าเลย นั่นนั่นวิ่งข้ามถนนอีกแล้วน่ะ
บึ้ม บึ้มไหม
พี่ปูจะบกได้ไหม
หนูเหรอวะ
รถเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่รถเรารถเรา รถเรารถเรา เออออกมาวิ่งออกมา
อีทมาด้วย
ใครวะน่ะ
สวย
ตายตายตาย
สวย ผมใส่ลูกก่อน
พื้นที่
ผมจะขุดต่อ
ปลอดโปร่งโล่งสบายดี เหมาะกับการโดนปืนใหญ่
มันโหดกันจังวะ เนี่ยตรงนี้ที่ผม mark ตัวหนึ่งนะพี่มิก นอนตรงนี้เลย
เข้าไปพี่ บิ๊กต่อหน้าต่อตาเลยเดี๋ยวจ้า
ตายแล้วผมตายแล้ว ขึ้นปืนเลยขึ้นปืนเลย
ระวังระวังหย่อนระเบิดใกล้นะหย่อนระเบิดใกล้นะหลังกำแพงนะระวัง
ยิงตรงไหนอะ
reload reload ซ้ายเลย
โอเค ยิงตรงไหนพี่ไอ้เหี้ย
หารถมันยิงรถมัน
แล้วมันออกตรงไหนวะตรงเนี้ยกูงงว่ะแหบเพี้ยเนี่ย
อย่ากีบนะคะอย่ากีบนะคะ
ตรงควันฟ้า
ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองค่ะ
ฟ้าประตูไปเลยยิงไปที่ควันฟ้า
ไอ้เขาขึ้นป้อมอยู่แล้วน่ะ
ไหนวะรถอะ
bandage หมด bandage
เฮ้ยลุกเลยเหรอลองมอบ
ข้างล่างเหรอข้างล่างมันยังมันกว่าวะ
พี่เกิดช้า
ตรงเนี้ยถ้ามันหย่อนระเบิดมานะบอกเลยวันหมู
ป้อมปืนขึ้นแล้วป้อมปืนขึ้นแล้ว
มาขุดป้อมปืนหน่อยเร็วมาขุดป้อมปืนหน่อยเร็ว
เรื่องไหน โอ้อ่ะ
ไหนพี่ก๊อฟอยู่ไหน
ข้างหลังเจ็ด
ข้างหลังข้างหลัง ทุบยังทุบยังมีคนทุบยัง
ยังพี่แค่นั้น
เอาคนใกล้ก่อนแล้วกัน
ผมก็
หมอกินเต็มมาหมอกินเต็มมาบอกเลยนะหมอกินเต็มนะบอกไว้ก่อนนะช่วงนี้จังหวะเนี้ย
หมอตาลายหมดแล้ว
โอ้ผมตาลาย
หมอกำลัง
ทำแก้ยังไม่ตาลาย
ช่วย
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน รถอยู่ไหนอะไหนอะ
นรกจริง
โอ้ยเชี่ย
ๆโอ้ย
ไปไหนอ่ะ
พี่ไอ้จ่ายตังค์เยอะเลย
อะไรนะพี่
ก็ได้มากำแพงนี้ขึ้นหน่อยเร็ว
พี่หลุดไปไหนอะ
ผมหลุด
เอ้ย
เปลี่ยนรู
ไปนะ
คุณไงผู้นำ ผู้นำเนี่ย
นอนกองกันอยู่ตรงนี้เต็มเลย
โอ้โห
ใครขึ้นป้อมปืนแม่งโคตรอาถรรพ์นะตายหมดทุกคน
แม่ง
ผมเล่นในโน้ตบุ๊ก
ก็ดุเกิน
มาละ มาแล้วนะเป็นจ่านะ
เดี๋ยวหมอช่วยเอง หมอนี่หมอเถื่อน
อ้าว
การันตีความชิบหายครับเอ้ย มาเดี๋ยวผมพันให้พ่อหนุ่ม save bandage ไปเลยเฮ้ยตัวอะไรวิ่งมาเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว